มาทายกันดูไหมครับว่าสัตว์อะไรที่อันตรายที่สุดในโลก อยากจะแนะนำเล่มนี้ครับ Unstoppable Us เราผู้ไม่อาจหยุดยั้ง มันคือหนังสือเซเปียนที่โด่งดัง หนังสือเซเปียนฉบับกราฟิก ซึ่งก็ไม่ได้เอาข้อความจากเซเปียนมาวางแล้วมีรูปประกอบนะ ก็คือมีการเรียบเรียงใหม่ให้อ่านง่าย และมียิ่งมีรูปยิ่งทำให้เราเข้าใจได้ดีขึ้น เห็นภาพได้ชัดขึ้น ข้างในเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันครับ เราผู้ไม่อาจหยุดยั้ง หรือหนังสือเซเปียนฉบับกราฟิก เราขอพูดถึงส่วนที่คิดว่าเป็นสาระสำคัญสุดๆของหนังสือเล่มนี้กันนะครับ แล้วเราก็มาดูวิธีเล่าเรื่องที่โคตรเพลิดเพลินเลยอ่ะ ดูนะครับ มนุษย์เป็นสัตว์ เราเคยป่าเถื่อน อันนี้ก็คือเขาก็บอกว่าเฮ้ยพวกเราอ่ะเคยเป็นนายพรานมาก่อนนะ เป็นสัตว์ที่ค่อนข้างอ่อนแอ แต่ว่าพวกเรามีความสามารถพิเศษครับ คือเมื่อก่อนเนี่ยทุกคนกลัวไฟ มนุษย์ก็กลัวไฟ เพราะมนุษย์ก็อ่อนแอ แต่พวกเราดันเข้าใจว่าเฮ้ยไฟมันควบคุมได้ หลังจากนั้นเมื่อเราควบคุมไฟได้ เราก็มีอำนาจครับ ในการขับไล่สัตว์ป่า หรือสิ่งที่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่สุดก็คือ เราทำอาหารได้นะจ๊ะ แล้วพอทำอาหารได้เนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น พอทำอาหารได้ มันก็กลายเป็นว่าเราเนี่ยใช้เวลาในการกินน้อยลง เพราะเราปรุงอาหารให้กินง่ายไง พอใช้เวลาในการกินน้อยลง เรามีเวลาว่างเพิ่มขึ้น เราก็มีเวลาคิดเพิ่มขึ้น และเมื่อเวลาผ่านไปนานๆเข้าสมองเราก็ใหญ่ขึ้น นี้พอสมองเราใหญ่ขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นต่อรู้ไหม เราก็สื่อสารกันได้ไง พอสื่อสารกันได้ปุ๊บ เราเนี่ยแม่งเป็นนักสร้าง story อ่ะ ก็คืออายกตัวอย่างง่ายๆ สมมุติว่าเรามีศัตรูมาลุกราน เราจะทำให้ทุกคนพร้อมใจกันไปต่อสู้กับศัตรูได้ไง นางก็สร้าง story ขึ้นมาเลย ดื้อๆเลยครับ พวกเราบูชาเทพเจ้าแห่งไฟ พวกนี้ไม่บูชาเทพเจ้าแห่งไฟ ไป พวกเรารวมพลังกันไปจัดการมัน อ่ะ ง่ายๆแบบนี้แหละ ก็รวมคนกันไปเลย เป็นร้อยเป็นพัน ไปจัดการศัตรู แล้วอีศัตรูมันมีอยู่แค่หยุมเดียว โอเค มันอาจจะแข็งแรงกว่า แต่สุดท้าย มันก็แพ้คนเยอะ นั่นแหละครับมนุษย์ ถ้าเรื่องที่พูดเมื่อสักครู่นี้นะครับ นึกภาพไม่ออกลองดูภาพนี้ครับโหหนังสือดีมากอะคือภาพแบบ เออ เก็ตเลย เห็นไหมครับ แมมมอสตัวเบ้อเร่อเลย มนุษย์ตัวปิ๊ดเดียว จะไปสู้กับแมมมอสได้ยังไง ไม่เป็นไรจ้า เราสื่อสารกันได้ เราบอกกันว่าพวกเราไปจับแมมมอสกันเถอะ พวกเราช่วยกันนะ ดูอันนี้ต่อ อันนี้น่าจะถูกใจนักกินของหวาน เคยสงสัยไหมทำไมเราคลั่งของหวานกันจังวะ ก็เมื่อก่อนอ่ะ มันไม่ได้มีต้นไอศครีมหรือต้นเค้ก มันมีแต่ต้นไม้ที่มีผลไม้หวานๆ แล้ววิธีที่มนุษย์ทำก็คือเมื่อเจอก็กินมันให้เยอะที่สุด แล้วอีความบ้าของหวาน มันก็ฝังอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของเรา สังเกตเลยครับทุกวันนี้เราเห็นของหวานนี่แทบพุ่งเข้าใส่คืออย่างนั้นมันต้องมีความอยากกินอ่ะ นี่ก็คือเรื่องของความบ้าของหวานของมนุษย์ แล้วมนุษย์จะอยู่ทั่วโลกได้ยังไง คือจริงๆอ่ะมันมีสัตว์ที่พัฒนาการจากสัตว์น้ำขึ้นไปเป็นสัตว์บกอยู่อีกเยอะแยะมากมายเลยนะ แต่ว่ามันก็ใช้เวลาพัฒนาการนาน แต่คุณมนุษย์เนี่ยครับ ดันรู้ว่าอุ๊ยตายแล้วไม้ลอยน้ำได้ นางก็เอาไม้มามัดกันต่อเป็นแพแล้วก็เดินทางไปทั่วโลก แล้วที่ Amazing สุดๆก็คือ คุณมนุษย์ไปที่ไหน สัตว์ที่นั่นสูญพันธุ์หมดเลยครับ เพราะเราสื่อสารกันได้ เราเป็น hunter เราต้องการอาหาร เพราะฉะนั้นเราก็จะลุมกันล่า ล่ามันทุกอย่าง จนทุกที่ที่มนุษย์ไปสัตว์สูญพันธุ์หมดนะครับ เป็นไงบ้างครับกับ The Unstoppable Us Sapiens ฉบับกราฟิก เล่มหนึ่งนะครับ จริงๆแล้วมีเล่มสองด้วย แต่เราคิดว่าเล่มสองอ่านโคตรยากเลย เป็นการ์ตูนฝรั่งแบบช่องสี่เหลี่ยมอะแต่ก็ถ้ามีโอกาสก็จะมาสรุปให้ฟัง ตอนนี้ก็คือสรุปง่ายๆคือ เฮ้ย มันควรค่าแก่การอ่านนะครั้งหนึ่งในชีวิตที่เราจะได้รู้จักว่าเราเป็นใครมาจากไหน เรามาอยู่ตรงจุดนี้ได้ยังไง ก็ขอบคุณที่ฟังจนจบนะครับ ถ้าชอบฝากกดติดตามด้วยนะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ